สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับผมนายโอคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งไข่มดแดงกินอาหารชั้นสูงจักหน่อย มากับป้าครับมื้อนี้ มาทางพรมบ้านเฮานี่แหละครับ เลาะเบิ่งจักหน่อย มันสิมีพอได้กินบ่ คนมาเลาะจนทางแปนเออเติดแล้วครับนี่ ไปครับ มาแล้วก็ไปหาเบิ่งไข่มดแดงกัน โอ้ คักอยู่พี่น้อง ย่างมาเป็นโล 2 โลแล้ว บ่พ้อฮางมดแดงจักฮาง ย่างมาถึงไฮ่ตู้วีแล้ว ฮางใหม่ก็บ่พ้อ ฮางเก่าก็บ่พ้อ ฮางฮ้างก็บ่มี สูญพันธุ์เบิดได้บุทางนี้ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศน้ำพรมบ้านเฮา เพิ่นปิดน้ำมื้อคืนนี่ครับนี่ งามอยู่เด้ครับ ก้อนหิน ตาสิงุมหอยไปแกงอยู่ดอก คันบ่ได้ไข่มดแดงก็ได้ น้ำใสติ่งหลิ่งอยู่ ปลาซิวหลายอยู่ครับ ปลาซิว ปลาซิวเขาใหญ่ สิใส่ปลาซิวเขาไปโฮยเกลือปิ้งกินดอกมื้อนี้นะครับ ว่าแล้วก็ไปครับ เดี๋ยวหาเบิ่งฮางมดแดงต่ออีกจักหน่อยครับ คันบ่คือค่อยอวยหาแนวอื่นนะครับพี่น้อง ไปครับ หาเลาะเบิ่งฮางมดแดง เอ้า พรานยี่สิลงมือละ ว่าน่ะ เริ่มมัดกะต่าตัดไม้มาแล้ว ถึงอันแหย่เข้าไปในฮางมันได้ค่าคืบนี่แหล้วพี่น้อง ไม้ก็ได้ เบิ่งฮางพุ้น ตองฮางย้อนตับตานอยู่ เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ เห็นอยู่ดอกนี่ เห็นอยู่แต่บ่ชัดเนาะ เอาเลยครับ เดี๋ยวสิเริ่มลงมือแล้ว เอา เอาลูก เอา นั่นน่ะ บ่เห็นดอก มันสูงหลาย แม่แดงจึ่งครึ่งเนาะ โอ้โห รับมือผลงาน เออ พุ้นน่ะ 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 ไข่มดแดง
โอ้ย มาถ่ายรูปไป
ครับ ฮางต่ำๆ ได้เห็นกันชัดๆ แล้วบัดนี้ นี่ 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 สองฮาง มึงดูสิมีไข่บ่ โอ้ มี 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 ถอยกระต่างมาอีกไหม เออ นั่นละ ถอยออกมาอีก เออ ยัดขึ้นไป โอ้ โอ้ ถอยออกมา ถอยออกมา พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ ถอยออกมา ถอยกระต่างมา มา เออ น่ะ อยู่ระหว่างนั่นล่ะ ดูเลย เออ ขึ้นเถอะ เออ น่ะ เออ นั่นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เหี่ยปุกเปียกปุกเปียก มันลูกเห็บตก เฮ้ย มีจักตัวคือมดแดงฮังนี่ เฮ้ย ป้า มีจักตัว มีจักไข่นี่ เออ ผู้เชี่ยวชาญด้านมดแดงเนาะ ไข่ดีอยู่ โอ้ คือกัดเจ็บกัดปวดแท้ เอา รอเบิ่งผลงานพี่น้อง เอาให้มันแตกก่อนเต้อล่ะ เอา รอเบิ่งผลงานเลยพี่น้อง ไปแย่ก่อน พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย
เอา อันนี้ก็สิมาขายเนาะ เฮาไปกัดอยู่เนาะ
พุ่นน่ะ เฮ้ย ตาใน เฮ้ย แต่เอา ถึงกระบวนการจัดเก็บไข่มดแดงแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ เบิ่งหน้าพรานใหญ่ หัวควันแล้ว ฮือๆๆ แล้ว
ครึ่งโล
ครึ่งโลนี่ ครึ่งกระบวยนี่
กระบวยหนึ่งนี่แหละ
กระบวยหนึ่งได้ครึ่งโล
กะบ่า
เป็นโลพุ้นแหละ
นี่มันก็หลายตัวแล้วล่ะ
สองกระบวยก็ 1 กิโล โอ้ย เนี่ยแป๊บเดียวหนึ่งมันได้สองกระบวยแล้วหรือ เต็มนี่ 2 โลติ
กระบวยนี่มันได้อันนั้นครึ่งนึง
บ่ เต็มอันกระปุกนี่แหม
จักแล้ว บ่ได้สั่งเทียนเนาะ กะเอาซื่อๆ กะเว้าไปซื่อๆ นี่
เป็นครึ่งแล้ว ครึ่งกระปุกแล้วพี่น้อง บ่ทันครึ่งดอก กำลังใกล้แล้ว โอ้ หมานอยู่เนาะ ขนาดบ่ค่อยพ้อฮังนี่
เอาใส่ก็อันดู
เออ พ้อฮังอยู่เทิง เดี๋ยวไปแย่อีก เอา เก็บนี่แล้วเราก็ไปหาเลาะเบิ่งอีกจักหน่อย <coughs> ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เริ่มสิเที่ยงสิบ่ายแล้ว เบิดเวลาหาเฮาแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาที่เฮาสิเดินทางกลับแล้ว นี่ครับ นายฮ้อยเพิ่นกำลังไล่ปลาซิวอยู่ ก็ได้อยู่ครับ จะได้อยู่ประมาณจักโลหนึ่ง โลกว่า โลครึ่งนี่แหละครับ ระหว่างกลับมาสิพากันหากลับอีกเทื่อหนึ่ง ฮอดบ้านเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งดอกครับ ว่าได้หน่อยได้หลายปานใดนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับก่อนครับ สวัสดีครับ พี่น้อง ระหว่างสิกลับบ้านเฮาก็ไล่ปลาซิวไปหมกกันครับ ไปหมกไปปิ้งทาเกลือกินแซ่บดีครับ ปลาซิวนี่ ตัวใหญ่ครับ ปานปลาตาดำล่ะ ปลาซิว ปลาซิวอ้าว น้ำพุมเฮา ไปครับ ตามไปเบิ่ง นายฮ้อยเพิ่นกำลังสิลงไล่ปลาซิว เอาครับ นายฮ้อยเริ่มลงมือแล้ว เบิ่งกันว่าเฮาสิได้ปลาซิวพอหมกพอปิ้งบ่ แต่ว่าห้าตัว 10 ตัวนี่ก็ปิ้งกินนี่ก็อิ่มบ่เด้ครับ มันตัวใหญ่ครับ มันตัวส่ำนิ้วหนึ่งสองนิ้วพอดี ปลาซิวอันนี้ กินคนละตัวสองตัวนี่บ่ายเขาก็ โอ้ย อิ่มย้อนพุ้นล่ะครับ ใส่ยาวลงไปพุ้นนะครับ ตามน้ำนี่ล่ะ วังนี้ปลามันแล่นอยู่ว่าซั่นแล้วว่า นะครับ กำลังสิเริ่มใส่ โอ้ น้ำลึก เอาครับ ใส่ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลกันครับว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่นะครับ ไปครับ ครับพี่น้อง ว่าสิรออันยามเอาปลาซิวนำนายฮ้อยก็บ่ได้รอดอกครับ นี่ก็เลยเอาอันที่เราไล่ไว้ก่อนตั้งแรกมาก่อน ก็เลยว่าสิกลับก่อนแล้ว มันสิค่ำกลับบ้าน นายฮ้อยเพิ่นสิรอเอางัวกลับนำครับ ไปครับ กลับบ้านเฮากัน พอได้หมกครับ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ นี่แหละครับ เบิดมื้อ ครึ่งมื้อ บ่แม่นเบิดมื้อดอก ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้อยู่ดอกจักโลกว่า 2 โลพุ้นล่ะ โลกว่า 2 โล ครับ ประมาณนี้แหละครับ ไข่มดแดงบ้านเฮาก็พอได้กินอยู่ครับ
เป็ดไปนะ
เป็ดน้อยก็สิมากินไข่มดแดงพุ้นนะ อ้าว ครับ
กินติ
หลายเติบอยู่เด้เนาะนี่ นี่ อ่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ